สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ขายสกุชชี่นะคะ แพนด้าบัน ตามแผ่นค่ะ บันแผ่น บัตบัน เอ้ยแพนด้าบัน บัตบันค่ะ โดนัทค่ะ มินิแพนด้าบันค่ะ โดนัทค่ะ อันนี้ขายทั้งหมดเลยนะคะ
มาเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ๊ายบา ย
บอกว่าเขาจะทำต่ออย่าเพิ่ง